ที่โยมเคยได้อ่านในหนังสือมาว่าสำหรับพุทธบริษัทที่ได้มีโอกาสไปกราบในสี่สังเวชนียสถานด้วยศรัทธาเนี่ยเอ่อทุกชาติต่อไปเนี่ยจะมีสุคติภูมิเป็นที่หมาย อย่างนี้คือเราพอจะ เข้าใจอย่างถูกต้องได้อย่างไรไหมคะ
อ๋อคืออย่างนี้
ว่าจะได้ไปสุคติแน่นอนหรือเปล่าเดี๋ยวเจ้าค่ะ
เออนี่นี่ เยอะยังยังกิ๊กถามได้ดี เออ ที่บอกว่า เมื่อทำใจให้ศรัทธาแล้วจะมีสุคติเป็นไปในภพหน้าเนี่ย <coughs> คืออย่างนี้ คำพูดนี้ พระดำรัสนี้เป็นพระดำรัสที่ยังมีส่วนเหลือ คำว่าเมื่อมีศรัทธาในเมื่อมีความเชื่อมั่นในสถานที่ประสูติตรัสรู้แล้วก็หมุนกงล้อธรรมจักรและปรินิพพานแล้วจะมีสุคติเป็นไปในภพหน้าคำพูดเนี้ย พระดำรัสของพระพุทธเจ้าตรงนี้มีส่วนเหลือ ไม่ใช่ว่าทำศรัทธาให้เกิดนิดๆหน่อยๆแล้วจะได้สุคติ คือเมื่อบุคคลมีศรัทธาแล้ว ก็เข้าไปนั่งใกล้ เมื่อนั่งใกล้แล้วก็ เงี่ยโสตสดับตั้งจิตในรับรู้ แล้วเข้าไปศึกษาเข้าไปฟัง จนได้องค์ความรู้ได้ความเข้าใจ ในพระ รัตนตรัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ปฏิญญาณตนเองสมาทานตนเองให้ตั้งมั่นในศีล เมื่อสมาทานตนเองให้ตั้งมั่นในศีลศีลก็มากำกับพฤติกรรมทางกายกรรมวจีกรรมและการดำเนินชีวิตให้เป็นไปด้วยความดีงามกำจัดความทุศีลได้กายวาจาใจก็สะอาดความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาปตั้งขึ้น ก็เลยทำศีลนั่นแหละให้เป็นปัจจัยต่อปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิก็ตั้งขึ้น เมื่อสมาธิตั้งขึ้น ก็เป็นประทัดฐานสมาธิงภิกเวบาเวถาสมัยโตยถาภูตังปชานติเนี่ย เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วจะรู้ชัดตามความเป็นจริงก็หมายความว่าเอาสมาธิเป็นประทัดฐานต่อการเจริญวิปัสสนาปัญญา จนสามารถไปรอบรู้ทุกขสัจจะด้วยการกำหนดรู้ ละสมุทัยสัจจะประจักษ์แจ้งนิโรธและอบรมอริยมรรค เมื่อสามารถ ทำตนเองจากปุถุชนสู่ความเป็นอริยะจากมนุษย์ธรรมดาเป็นพุทธะ เป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์เป็นพระโสดาบันเป็นต้นก็เลยปิดอบายภูมิได้เข้าใจยัง การปิดอบายภูมิได้นั่นแหละมีสุคติเป็นไปในในภพหน้าคืออย่างนี้ คำว่าเมื่อทำศรัทธาให้ตั้งมั่น นะเมื่อมีศรัทธาให้ตั้งมั่นในสถานที่ประสูติตรัสรู้หมุนกงล้อธรรมจักรและปรินิพพานแล้วศรัทธาก็เลยเป็นปัจจัยแก่ศีล ศีลเป็นปัจจัยแก่สมาธิสมาธิก็เป็นปัจจัยกับปัญญาปัญญาก็แทงตลอดอริยสัจ จากปุถุชนก็เลยกลายเป็นพระอริยะจากมนุษย์ธรรมดาก็เลยกลายเป็นพุทธะเมื่อเป็นพระโสดาบันก็เลยปิดอบายภูมิได้นั่นแหละโดยพุทธประสงค์ก็คือนี้แหละ คำว่าพุทธประสงค์ในที่นี้หมายความว่า เป็นพระโสดาบัน แล้วจึงปิดอบายภูมิได้นั่นแหละ โดยพุทธประสงค์ที่แท้จริงของการไปสังเวชนียสถานสี่แห่ง พอไปขึ้นมาแล้วเกิดความอาถรรพ์กล้ากล้าว่าเราจะอยู่ในความเป็นปุถุชนไม่ได้ เราจะต้องออกจากความเป็นปุถุชน เราจะต้องออกจากความมืดบอด เราจะต้อง ไม่เป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ฉะนั้นเรามีศรัทธาเรามีตถาคตโพธิศรัทธาแล้ว เรามาสถานที่ประสูติตรัสรู้หมุนกงล้อธรรมจักรและเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าเกิดอย่างไร พระเจ้าตรัสรู้อย่างไรพระเจ้าหมุนกงล้ออย่างไรพระเจ้านิพพานให้ดูอย่างไรมันชัดไงมันประจักษ์แจ้งแล้วไปฟังไปศึกษาไปเรียนรู้ก็เลยได้ ก็เลยได้ศรัทธา ในพระรัตนตรัยจากโลกียศรัทธาก็เลยพัฒนาสู่โลกุตระศรัทธา อย่างนี้แหละ ตามพุทธดำรัสเขาเรียกเป็นพุทธดำรัสที่ยังมีส่วนเหลือ เมื่อได้ศรัทธาแล้วจะมีสุคติเป็นไปในภพหน้าเป็นไปด้วยการแบบนี้แต่ถ้าศรัทธาอย่างเราเราที่เป็นศรัทธาหูเต่า โพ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  ไม่สามารถพัฒนาไปสู่ศีลสมาธิและปัญญาละกิเลสเป็นสมุทละสมุทกิเลสอันเป็นตัวดึงกระชากลงสู่อบายภูมิได้ อันนั้นแปลว่าไม่ต้องโดยพุทธประสงค์ โดยพุทธประสงค์คือตัวนี้ นั้นท่านจะต้องมีศรัทธาที่ถูกต้องเขาจึงเรียกว่า ตถาคตโพธิศรัทธา